สวัสดีครับ พบกับ Big Ass ในวันหยุด วันศุกร์ศุกร์พิเศษจริงๆนะครับ วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา ผมมาอยู่ที่ วัดหลวงพ่อมาลัย อยู่ที่วัดหลวงพ่อมาลัยนะครับ หรือวัดบางหญ้าแพรกตำบลท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร หรือว่าชาวบ้านเรียกกันว่า มหาชัย วันนี้เข้ามาก็ บรรยากาศ ผู้คนมาทำบุญกันเนืองแน่น มาถวายเทียนพรรษา มาหล่อเทียนพรรษา มาทำบุญสังฆทาน มาร่วม บุญ อุปสมบทพระภิกษุ ซึ่งทราบจากเจ้าที่ว่าเมื่อวานนี้ได้อุปสมบทไปถึง 13 รูปด้วยกัน ก็เป็นเรื่องดีๆ และทุกครั้งที่มานะครับ ผมต้องเข้าไปกราบ สักการะบูชา หลวงปู่ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปที่มีอายุมากกว่า 300 ปี สมัยอยุธยานู่นนะครับ ก็ถ้าใครได้ติดตามรายการของพี่แอด ก็จะเห็นว่าผมเข้ามากราบทุกครั้ง แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ศรัทธาทั้งหลายได้ เข้ามากราบสักการะเป็นจำนวน มากอย่างต่อเนื่อง ท่าน เป็นพระประธาน ของอุโบสถหลังเก่า ซึ่งหมายถึงว่าถ้าเราเดินเข้าไปก็คืออุโบสถหลังเก่า ก็เรียกว่าไปลอดโบสถ์ได้ เพื่อล้างอาถรรพ์ เสริมสิริมงคลให้ชีวิตในวันดีๆ อาสาฬหบูชาแบบนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีๆ เสริมความสุขความเจริญ และที่นี่ วัดบางหญ้าแพรก ตำบลท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร และเดี๋ยวตามผมเข้าไปชมนะครับ เข้าไปดูบรรยากาศ ผู้คนมากราบไหว้สักการะบูชาหลวงปู่ใหญ่อายุมากกว่า 300 ปี ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ท่านขออะไรก็จะสำเร็จ แล้วก็จะมีบรรยากาศของผู้คนที่มาเดินลอดโบสถ์ด้วยความศรัทธา สิ่งไหน เรื่องอะไรที่ทำให้ ผู้ศาสนิกชนมีความสุขและญาติโยมมีความก็ได้จัดไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เช่น ท่านจะทำสังฆทาน ท่านจะทำบุญ เรื่องลอดโบสถ์ หรืออื่นๆ จะมาขอพรขอโชคขอลาภ ก็จะมีเห็นกันอย่างต่อเนื่อง มาที่นี่ได้นะครับ วัดบางหญ้าแพรก ตำบลท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร หลวงพ่อมาลัยพระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ ลุ่มแม่น้ำท่าจีน การลอดโบสถ์นั้นเราก็จะได้ยินเสียงพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเปิดตลอดเวลา ทำให้เราหรือว่าผู้สาธารณชน ผู้ศรัทธาได้มาเดินลอดโบสถ์ขอพรศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ใหญ่แล้วรู้สึก เกิดสมาธิได้บรรยากาศ ก็ สิ่งที่ ได้บนบานหรือว่าขอพรไว้ ต้องสำเร็จแน่นอน